เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety นะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี สายฟรีนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวละครให้ดูกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะใครสนใจอยากจะเติมเกมราคาถูกนะครับแอดไปเลยที่ PowerPay นั่นเองนะครับผมแหมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับ Facebook นะครับผมแล้วก็สำหรับอ่า ไลน์ แอดนะฮะผมก็แอดนำหน้านะฮะแล้วก็ PowerPay นะครับขั้นตอนแรกนะฮะทักไปนะฮะจะได้ลิงก์ Go to Shop แบบนี้มานะฮะกดที่ลิงก์นะครับผมจะได้หน้าต่างเกมแบบนี้ขึ้นมานะครับผมเลือกเกมนะฮะหลังจากนั้นเลือกราคาที่ท่านต้องการจะเติมนะครับผมเลือกแพ็กเกจนะฮะเพิ่มใส่ในรถเข็นขวามือบนจะมีรูปรถเข็นอยู่นะครับผมกดลงมาจะได้หน้าต่างแบบนี้นะฮะแล้วก็ให้ยืนยันคำสั่งซื้อให้เรียบร้อยนะครับผมสละเวลาสักเล็กน้อยนะฮะตรงสนับสนุนสปอนเซอร์นะฮะก็เลือกสตรีมเมอร์ตรงนั้นนะครับผมก็ให้ใส่เป็นช่อง MidnightSociety ด้วยนะครับสำหรับใครที่อ่าใส่แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยสนับสนุนนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับอ่าหลังจากนั้นนะฮะยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะแคปสลิปส่งได้เลยนะครับผมรอสักครู่นะฮะไม่ต้องออกจากเกมเด้อไม่ต้องออกจากเกมนะฮะเดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกเองว่ากำลังล็อกอินเข้าเกมก็ค่อยออกนะราคาณ rate ปัจจุบันก็ให้ดูตามนี้ได้เลยนะครับผมไปอ่ะสำหรับสายฟรีของเราตอนนี้นะฮะก็เตียวก๊กหนึ่งดาวเตียวเซียนสองดาวโจจูสามดาวแล้วก็กาเซียงหนึ่งดาวนะครับตัวเตียวเซียนเนี่ยตอนนี้นะฮะตอน
ให้ข้าเป็นผู้ยุติกลียุคนี้เถอะ
ตอนนี้ก็อ่าอีกสองเศษนะอีกสองเศษเนี่ยจะขึ้นสามดาวแล้วนะฮะตอนนี้มีเก้าสิบแปดเศษนะฮะ
ท่านแม่ทัพ ให้ข้าตีกลองให้ท่านเถอะนะ
เดี๋ยวไปทดสอบกับด่านอ่าฝ่าด่านฆ่าขุนพลกันดีกว่านะครับผมฝ่าด่านฝ่าด่านตีกับอ้วนเซี่ยวไปเลยนะฮะ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม
อัญเชิญสายฟ้า เด็กน้อยไร้เดียงสา รุ่งขาวทะลวงตะวัน คมขวัญเซียวเหยาจิน
พังบ้านล่มเมือง
อันนี้เนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมดูแบบว่า skill ก่อนนะผมจะยังไม่อธิบายนะเดี๋ยวจะไปอธิบาย
เทพเจ้า ช้า
turn ที่สองเนาะให้ดูไปก่อนว่า
เหมันตัดหนึ่งดาว
ขุนศึกมันทำอะไรได้บ้างนะครับผม
เทพเซียนยากช่วยเหลือ เต๋าพิศวง
อ่าอ่ะต่อไปก็จะแนะนำนะครับผมเตียวก๊กเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ลดเกรดก่อน แล้วก็ตัวหน้าเรามันจะ stun นะครับผมหลังจากนั้นเตียวเซียนจะทำการใบ้นะฮะแล้วก็โจจูจะทำการเสกหมูกาเซียงเนี่ยจะอ่าทำให้สถานะพิษเนี่ย โดนกับฝั่งตรงข้ามส่วนอีเกียดก็เหมือนกันนะครับผม สถานะพิษเนี่ย
มังกรเร้นจู่โจม
จะ เขาเรียกว่าไม่ทับซ้อนกันอย่างเช่น อีเกียดนะฮะ พิษห้าแสนกาเซียงพิษหนึ่งล้านมันก็จะเป็นอ่าพิษสองฮิตก็คือหนึ่งล้านกับห้าแสนลองสังเกตกันดูดีๆนะครับผม อันนี้ที่ให้เพื่อนๆดูก่อนที่เงียบไปเมื่อกี้นี่ไม่ใช่อะไรนะก็คือตั้งใจจะให้ดู skill ก่อนนะครับว่า skill มันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวรอบนี้จะอธิบายไปเลยนะครับผมอ่า เนี่ย นี่นะฮะเตียวก๊กนะฮะจะลดเกรดก่อน
ฟ้าครามสิ้นแล้ว
ต่อมานะผมตัวหลักของเรานะฮะจะทำการ
ทิ้งบุก
stun นะครับ
รุ่งขาวทะลวงตะวัน
นี่ เห็นไหม stun เสร็จปุ๊บเตียวเซียนนะฮะจะทำการใบ้แต่ตอนนี้เนี่ยโจจูของเรามัน
พามันใกล้โลกวิญญาณ
โดนลดเกรดไป
เหมันตัดหนึ่งดาว
โดนห่องตรงลดเกรดไปนะฮะ
โทสะฟาดฟันใต้ล่า เพศเซียนยากช่วยเหลือ จงรับความตายซะ
ผมชอบอีเกียตรงที่ว่าแม่งติดพิษหกตัวนี่แหละสุดจัดแต่ว่าพิษมันจะเบากว่ากาเซียงนะกาเซียงพิษจะแรงกว่า
คนกอบกู้โลก
skill ที่ใช้ก็จะมีสาม skill นี้เลยนะครับผมเป็นอ่า skill ดาบนะฮะก็คือ skill stun เนาะ skill heal แล้วก็
รวมพลังร่วมใจ
skill มังกรนะครับผม ไว้ลดเกรดนะฮะ
ธรรมชาติมหาเต๋า
เสกหมูไหม โอ้ไม่เสกเว้ย
มังกรเร้นจู่โจม
เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้หลังๆมามันจะตีมิดบ่อยนะเดี๋ยวผมจะมาสอนด้วยว่าทำยังไงเพื่อให้มันอ่าตีแม่นยำขึ้นนะครับผมเพราะว่าเห็นคนถามมาหลายคนแล้วว่าเอ้ยทำไมอ่า
เหมันตัดหนึ่งดาว
ผมตีไม่ค่อยโดนอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าดาวเรามันน้อยด้วยนะฮะ นี่นะฮะเตียวก๊กจะทำการลดเกรดก่อนนะฮะ
อัญเชิญสายฟ้า
ขั้นแรก ตัวที่สองตัวหลักนะฮะ
รับดาบข้าซะ
ไอ้เหี้ยติดมึนอีกไอ้เวนเอ้ยไม่ได้นี่เลย เตียวเซียนใบไปฮะ
มาพลังอานาง
ใบนี่จะสุ่มนะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นสถานะนิ่งเงียบนะสอง turn ด้วยกันนะเพื่อนๆสอง
เกิดใหม่จากกองไฟ
turn ด้วยกัน
ธรรมชาติมหาเต๋า
เสกหมู นี่
เหมันตัดหนึ่งดาว
อันนี้เป็น skill stun
ชนะในทุกศึก
ติดพิษไปอีกหนึ่งอัน
เทพเซียนยากช่วยเหลือ
แล้วก็ซ้ำพิษไปฮะนี่สังเกตดูหัวหยงกับไอตัวยังอุยนะ
ทั้งหมดคือของข้า
เดี๋ยวเริ่ม turn ปุ๊บพิษจะออกละนะฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่า เอช พี มันจะลดนะครับเห็นไหม เอช พี มันจะลดลงนะฮะ
ตรวจสอบกู้โลก
ไอตัวบางทองก็จะลดเหมือนกันนะเมื่อกี้สามล้านแปดใช่ไหมเดี๋ยวดูบางทอง เห็นไหมบางทองแค่ล้านสามถามว่าทำไมบางทองมันล้านสามเพราะว่าบางทองอ่ะมันไม่ได้โดน
มังกรเร็กจู่โจม
ติดพิษของตัว กาเซียงนะครับผม พิษมันก็เลยจะเบานะ
รุ่งสว่างดวงตะวัน
มันโดนแค่พิษของอีเกียดซึ่งอีเกียดเนี่ยพิษ มันเป็นตัวแดงเนาะพิษมันก็ต้องเบากว่าไอตัวกาเซียงอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คนถามกันเข้ามาว่าสถานะพิษเนี่ยมันจะซ้อนกันไหม ไม่ซ้อนนะครับผมก็คือมัน เขาเรียกว่าบวกไปเลยบวกเพิ่มไปเลยนะฮะ อ่าแล้วก็มาดู กิจธงรอบนี้กันก่อนละกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลืมบอกไปนะฮะว่ารรอบนี้เนี่ยนะฮะรอบนี้เนี่ยก็คือผมได้อันดับที่สามนะฮะหัวกิวเขาให้อันดับหนึ่งผมมาแล้วแต่ว่ากิวอื่นนะ กิวอื่นที่ไม่ใช่กิวเราอ่ะเขาลักไก่มาสำหรับเซิร์ฟเก้าเก้านะผมก็เลยได้อันดับที่สามนะฮะไม่งั้นเนี่ยไอตัวกาเซียงผมอาจจะขึ้นไปถึงสามดาวเลยนะสองถึงสามดาวเลยนะครับผมเสียดายชิบหายเลยนะฮะแต่ว่ายังไงก็ขอบคุณหัวกิวเซิร์ฟเก้าเก้าด้วยนะครับผมก็คือสองตัวนี้เลยนะครับที่เขาเล่นนะฮะจะมีเป็นตัวละครชื่อสายเบิร์นนะฮะกับหวังเบิร์นโอ้โหเบิร์นทั้งคู่เลยนะฮะเขาเล่นสองตัวเลยนะ ห้าพัน ล้านกับ สามพันเจ็ดร้อย ล้านนะฮะถ้าเกิดว่าเขาเติม ไอ ดี เดียวเนี่ยโอ้โหผมว่าแม่ง พลังเขาน่าจะเยอะกว่านี้นะฮะ สุดจัดนะฮะดูตัวละครเขาดิเจ็ดดาวแล้วนะเห็นเห็นแบบ ห้าพัน ไม่ถึงหมื่นอย่างนี้นี่ตัวละครสีทองนี่เจ็ดดาวแล้วนะฮะเห็นไหมเนี่ยดูดิ เจ็ดดาวหมดเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ตัวใหม่เขาอ่ากิจนี้เขาปล่อยให้ผมไงเขาก็เลยไม่ได้กดนะครับผมก็เลย ยังเป็นสองดาวอยู่นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะแล้วก็สั่งการใต้ล่าตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่นะฮะเลือก ปีกไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมเห็นแชร์ในกลุ่มกันไปเมื่อไหร่ก็ปีกปีกปีกก็แล้วแต่มึงเถอะนะครับผมผมบอกไปแล้วว่าไอ้ปีกเนี่ยเดี๋ยวหลังๆมามันก็มีแจกเพราะว่าเซิร์ฟจีนเซิร์ฟเกาหลีอะไรเงี้ยคือมันมีขายในร้านปรารถนามีขายในร้านอะไรอยู่แล้วนะเว้ยซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยมันก็เอามาจากเซิร์ฟจีนเซิร์ฟเกาหลี ซึ่งซื้อลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์มาอยู่แล้วนึกออกไหมแต่ว่า patch มันยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องรอ patch อัปเดตเข้ามาพอ patch อัปเดตเข้ามามันก็มีขายเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรต้องทำก็คือตัวทองถ้าเราไม่มีตัวทองมันก็ผ่านด่านยากแล้วไปลงบุกเมืองเห็นไหม ก็เก็บทองไม่ได้อีกอะไปลงบุกเมืองอะโดนตีก็ ไปยืนอยู่ warp อ่ะโดนตีเมื่อไหร่ก็ยืน warp ยืน warp อะไรเงี้ยมันทำให้เราหมดกำลังใจเล่นแล้วก็หาทองไม่ทันด้วยตอนนี้เนี่ยกิจตัวทองกิจธงกิจหนู กิจหนึ่งก็หมื่นสอง ต่ำๆก็ห้าพันอะไรเงี้ยนึกออกไหมคือมันจะหาไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ทำยังไงก็ได้ให้พลังลบมันเพิ่มได้ไวที่สุดนะฮะก็คือเอาไปแลกเศษตัวทองมาให้หมดเลยนะครับผมส่วนใครที่ทำตัวทองครบสี่ตัวแล้วนะเหมือนของผมนะทำตัวทองครบสี่ตัวสี่ตัวแล้วก็ให้ไป อ่าดองตั๋วหาจากตั๋วเอา แล้วให้มาซื้ออันนี้ฮะ ให้มาซื้อ skill นะครับผม ใครที่ครบแล้วนะทำตามผมเลยอย่างของผมเนี่ยเห็นไหมสามารถซื้อได้แปดครั้ง ผมทำการซื้อ skill มาแล้วนะครับผมก็คือกดซื้อไปแล้วเนาะ หนึ่งกิจจะซื้อได้สองครั้งสำหรับสายฟรีถ้าเกิดว่า สายฟรีอยากได้ skill ทองต้องใช้ทั้งหมดห้ากิจก็คือกิจธงเนี่ยกิจธงมันต้องวนมาห้าครั้งอะ skill เราถึงจะครบนะครับ skill ที่ผมจะเลือกก็คือจะเป็น skill นี้นะฮะ นี่เลย ตา skill นะครับผมทันสวรรค์ลาตีนะ แหมก็คือจะทำการโจมตีเป้าหมายนะที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในทีมนะครับผมก็คือสมมุติว่าถ้าเป็นจกก๊กเนาะก็จะเป็นม้าเฉียวนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นวุยก๊กก็จะเป็นเตียนอุยอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าตัวละครที่ดาวเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผมอ่ามันจะโจมตีตัวนั้นถ้าเกิดว่าตัว ม้าเฉียวของผมยืนอยู่ริมตรงนี้นะมันก็จะโดนแบบนี้แหละนะสามตัวแต่ถ้าเกิดว่าผมเอาม้าเฉียวไปยืนตรงกลางใช่ไหมถ้าเอาม้าเฉียวยืนกลางปุ๊บเนี่ย ไอตัวด้านข้างของผมมันก็จะโดนด้วยเพราะมันจะโดนเป้าหมายข้างเคียงนึกออกไหมอ่าประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ทำ damage พิเศษเนี่ย อ่าใส่เป้าหมายด้วยก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ติดคีบ่อยขึ้นอ่ะฝั่งเราอ่ะตีเขาอ่ะติดคีบ่อยขึ้นเพราะว่าต้านคีของฝั่งตรงข้ามมันลดลงนะฮะเห็นไหมเพิ่ม damage พิเศษต้านคีเป้าหมายลดลงนะก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโดน skill ของเราแล้วติดคีบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มหลบหลีกให้กับฝ่ายตนเองด้วยนะครับผมถามว่า skill นี้มันดียังไงมันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกแต่ว่า เราเป็นสายฟรีเราเลือกไม่ได้นะเพราะว่า skill ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของสายขุนศึกโดยเฉพาะเลยถ้าเกิดว่าเป็นสายเติมอ่ะคือคุณสามารถไปซื้อไอตัวลกซุนตัวเล่าปี อย่างเช่นไอตัวอะไรอ่ะ เตี่ยวเกี้ยวแล้วก็เตียวเซียนอะไรเงี้ยนึกออกไหมไอสอง skill นั้นสามารถคุณสามารถเลือกได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายฟรีเนี่ยเราจะไปหาตัวทองแบบนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้ไงแค่จะอัพดาวมันก็ลำบากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยว่า ให้เอา skill ที่มันสามารถเปิดได้อยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้เลย skill ทองทุก skill ดีหมดครับถ้าเกิดว่า skill ไหนมันไม่ดีมันก็ไม่สร้างเป็น skill ทองมาให้เราหรอกนึกออกไหมมันก็เอาเป็น skill แดง skill อะไรไปอยู่แล้วแต่ว่าความดีของ skill อ่ะมันจะไม่เท่ากันบางบาง skill มันอาจจะแบบ เวอร์ไปเลยแรงไปเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า บาง skill มันอาจจะ drop ลงมาแต่ทุก skill ดีหมดนะครับผมอ่าอันนี้ก็ ใครที่จะเล่นเป็นสายดองของเหมือนผมนะฮะก็ให้ซื้อไว้ตั้งแต่กิจนี้เลยนะฮะผ่านไปห้ากิจเราจะได้ใช้พร้อมกันนะนี่นะ ผมซื้อมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่าปลุกพลังแบบนี้มาถ้าเกิดว่าขึ้นว่าปลุกพลังแบบนี้มาเนี่ยแปลว่า อ่า เราสามารถใช้ได้แล้วแต่ว่าจิ๊กซอว์ของเรามันยังไม่ครบถ้าเกิดว่าหาครบก็จะใช้ได้เลยนะครับผม เนี่ย หัวข้อสุดท้ายนะครับผมที่เกริ่นไปตอนต้นคลิปเนาะบอกว่าตัวที่มันตีติดมิดเนี่ยอย่างเช่นเตียวก๊กของผมเนี่ยมิดบ่อยเพื่อนๆก็เห็นอยู่ใช่ไหมแล้วก็ไอตัวเตียวเซียนกาเซียงไอพวกเนี้ยคือติดมิดบ่อย จะเพิ่มความแม่นยำจากตรงไหน นะฮะเดี๋ยวผมจะสอนเลยตรงนี้เลยนะครับผม
ยอดคนถือกระบี่ยาวสามฟุต
อันแรกก็คือ นะฮะ
สร้างผลงานใหญ่
คุณต้องหาเซตที่มันเป็นไอตัวดาบเห็นไหมเซตดาบแบบเนี้ย กระบี่เทพอหังการอะไรเงี้ย หมวกเกราะบูทนะฮะของอหังการเนี่ยมันจะเพิ่มแม่นยำให้เรานะครับผมทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อัตราแม่นยำ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเพิ่มเยอะมากนะครับค่อนข้างที่จะเพิ่มเยอะมากนะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอีกอันนึงนะครับผม ที่มันเป็นพัดอันนี้เนี่ยมันจะเป็นหลบหลีก
เรียกลมเรียกฝน สาดเม็ดถั่วเป็นกองทัพ
นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเป็นสายเวทอยู่แล้วมันก็เลี่ยงไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ไม่อยากเอา status บุพเพตรงนี้นะ เพราะว่า status บุพเพอ่ะมันช่วยได้เยอะอยู่มันเพิ่มแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เลยนะครับผมก็คือแบบนี้นะ เนี่ยเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนแบบ เฮ้ย พลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ บางอันเป็นพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่ากูตีแรงไปแล้วกูตีไม่โดนกูจะตีแรงไปทำไมวะอะไรเงี้ยนึกออกไหมเราก็เปลี่ยนไปใส่เป็น
ฟ้าครามสิ้นแล้ว
อ่า
ยอดคนถือกระบี่ยาวสามฟุต
เซตอาหารการเลยเซตวิหกแดงเนี่ยเราไม่ต้องใส่ละ
โลกของฟ้าเหลือง
เนี่ยเซตวิหกแดงเนี่ยไม่ต้องใส่ละไปใส่เป็นอาหารการไปเลยมันจะได้ตีแม่นๆสำหรับคนที่
ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ยอดคนถือกระบี่ยาวสามฟุต สร้างผลงานใหญ่
มีตัวทองหนึ่งดาวแล้วตีไม่โดนนะอันนี้ก็คือแนะนำนะครับผมอย่างที่สองนะครับก็คือ ไอตัว เขาเรียกว่าประดับนะฮะเนี่ยเห็นไหมประดับเนี่ยที่มันเป็นสมุดกับสิงโตอะไรเงี้ย
เรียกลมเรียกฝน
เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับผม
ท่านเฟยเสียน
เซียนที่บรรลุ
อ่ะเอาเอาตรงนี้เลยแล้วกันเอาเอาแบบว่า
ยอดคนถือ
ท่านเฟยเสียน
เป็นหมาป่าอะไรอย่างนี้เลยแล้วกันนะ
ข้าจะรอท่านกลับมา
เพราะว่าตัวสายฟรีมันจะหายาก เข้ามาตรงแกะสลักนะครับ นี่เห็นไหม คุณจะเห็นว่าตรงแกะสลักเนี่ยมันจะมีอัตราหลบหลีกเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหลบหลีกและแม่นยำนะครับผม คุณต้องอัพแบบนี้มันจะมีตาของมันอยู่นะฮะ อัตราหลบหลีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับเซตที่มันเป็นอินซีก็คือเซตแรกนะฮะ อันที่สองนะครับผมอันที่สองก็คือจะเป็นเซตหมาป่าหมาป่าเนี่ยจะได้แม่นยำมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม สถานะเนี่ยก็คือมันจะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมันจะกลายเป็นอันนั้นมันจะกลายเป็นอันนี้ไม่ใช่นะครับผมมันจะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเช่นอันนี้มีหลบหลีกห้าพอมาเป็นหมาป่ามีแม่นยำห้าแล้วพอมาเป็นช้างช้างมีหลบหลีกแปด แปดกับห้าก็จะกลายเป็นสิบสามนะฮะพอมาถึงตรง เซตลายเสือ ได้แม่นยำอีกแปดก็จะกลายเป็น หลบหลีกสิบสามนี่เห็นไหมแล้วก็แม่นยำสิบสามนะครับผมถ้าเราใส่แม่นยำสิบสามตรงนี้ไปแล้วแล้วเราเอาไปบวกกับชุดเนี่ย ไอชุดตรงเนี้ยเห็นไหม
ท่านเฟยเสียน ข้าจะรอท่านกลับมา
ชุดอาหารการเนี่ย ได้แม่นยำอีกแปด แปดบวกสิบสามก็เป็น ยี่สิบเอ็ดนะฮะ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม ก็จะ ตีแม่นยำขึ้นนะฮะ ก็จะตีแม่นยำขึ้นอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะฮะ สำหรับแม่นยำถ้าเกิดว่าใครมีข้อเสนอเสนอแนะอื่นๆก็สามารถบอกผมได้นะ ว่าไปเพิ่มแม่นยำจากจากตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ อาวุธนะครับผมอาวุธที่เพิ่มแม่นยำมันจะเป็นอาวุธสีทองนะฮะก็คือซื้อได้จากร้านปรารถนาเนาะ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นทวนอสรพิษแปดนะครับ นี่อันนี้เลย เนี่ยทวนอันเนี้ยมันจะเพิ่มแม่นยำให้กับ คนที่สวมใส่นะฮะ เห็นไหม พร้อมทั้งทำให้อัตราแม่นยำของตนเองเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบด้วยกัน นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเป็นสายจกก๊กนะมันจะโกงเพราะว่าสายจกก๊กอ่ะ บังทองมันฮิวมันฮิวแล้วมันเพิ่มแม่นยำให้เพื่อนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นสายจกก๊กจะสบายหน่อย ก็จะได้ บัฟที่มันแบบ โอเคขึ้นน่ะ เดี๋ยวไปดูดิมีไหม ต้องดูในแบบภาพ แล้วก็มาตรงจกก๊กนะฮะ บังทองบังทองไหนว่า นี่นะฮะบังทอง เห็นไหม มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฝ่ายตนหนึ่งตำแหน่งเพิ่มความโกรธแล้วก็มีรักษาทั้งหมดแล้วก็ทำให้อัตราแม่นยำของเป้าหมายเนี่ย เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ อ่านี่แหละก็คือความโกงนะของสาย จกก๊กลูกรัก จี เอ็ม นั่นแหละนะครับผมแต่ว่า ก็จะอีกไม่นานแล้วนะฮะสำหรับยกก๊กนะครับผม ลิปโป้กำลังจะมาแล้วเดี๋ยวรู้เลยนะฮะลิปโป้เป็นตัวที่แบบว่าตีโคตรแรงแล้วก็ถ้าแม่งมีสถานะแบบสถานะคีอ่ะ เพราะว่าเราจะเอา skill นี้ใช่ป่ะล่ะ skill ทอง skill ใหม่เงี้ยถ้าเกิดว่าเราได้ skill ทอง skill ใหม่มาแล้ว skill ทอง skill ใหม่ของเราอ่ะมันเพิ่มอ่ามันลดเนาะมันลดอัตราต้านคีของฝั่งตรงข้ามอ่ะคือฝั่งเราอ่ะมันจะตีติดคีบ่อยขึ้นอ่ะ คิดดูแล้วกันว่าแม่งจะแรงขนาดไหนนะครับผมเออแล้วก็สายขุนศึกตอนเนี้ย มันโกงนะเว้ยไม่ใช่ไม่โกงนะมีลดเกรดมีติดใบมีเสกหมูมีติดพิษ แล้วก็มี damage ครบเซตนะครับผมผมบอกเลยว่าครบเซตโคตรโกงก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปแล้วก็คนที่มาคอมเมนต์ถามเนาะในวิดีโอเก่าๆอ่ะบางทีอ่ะคอมเมนต์มันไม่ไม่แจ้งเตือนในในวิดีโอเก่าๆมันจะมาแจ้งเตือนในวิดีโอล่าสุดที่ผมลงยังไงก็มาถามในวิดีโอล่าสุดดีกว่านะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะเพราะว่า ให้ไปย้อนดูแบบวิดีโอ สองเดือนที่แล้วหนึ่งเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่เห็นไงอันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมในความ ไม่สะดวกนะแล้วก็อีกอันนึงเนาะ <coughs> อีกอันนึงนะครับผมก็คืออ่าลิโป้เนี่ยมันจะมาจริงไหมนะครับผมเพราะว่ามีคนถามมาหลายคนว่าพี่ลิโป้มันจะมาจริงไหม ไม่ต้องไปซีเรียสมันมาจริงไม่มาจริง ไม่ต้องไปไม่ต้องไปแบบตั้งความหวังขนาดนั้นถึงมันจะเป็นข่าวปลอมหรือว่ายังไม่ได้ยืนยันจากทางเพจอะ ภายในหนึ่งเดือนอะตัวทองมันมาอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าเกมใหม่อะคุณต้องเข้าใจนะว่าเกมใหม่อะมันเปิดใหม่เรื่อยๆซึ่ง เขาเรียกว่าไงอะถ้าเกิดว่ามันไม่ทำการตลาดอะคนก็เลิกเล่นทุกวันนี้คนก็แทบจะไม่เหลือแล้วนึกออกไหมคนก็แทบจะไม่เหลือแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันลีลาไม่เอาตัวเข้ามาสักทีอะ มันก็แบบคนก็เบื่อไม่มีอะไรทำอะ มันก็เลิกเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงภายในหนึ่งเดือนอะลิโป้มันต้องมาอยู่แล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่มากลางเดือนสิ้นเดือนถึงต้นเดือนยังไงมันก็ต้องมานะครับผมผมมั่นใจเลยว่ายังไงแม่งก็ต้องมานะครับเพราะว่าอย่างไอตัว ผงเบ้งอะไรเงี้ยก็หนึ่งเดือนเหมือนกันก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนเหมือนกันแล้วอ่าถามว่าจะมาในรูปแบบไหน มันจะมีสองแบบอยู่แล้วครับผมก็คือน่องแกะกับวังฟ้าเนาะ มีสองแบบแต่ในความคิดของผมนะ มันน่าจะมาในรูปแบบของน่องแกะเหมือนขงเบ้งกับไอตัวพยัคฆ์เพลิงอ่ะน่าจะมาในรูปแบบของสายเติมคนเติมเงินอ่ะน่าจะต้องได้ใช้ก่อนแล้วก็คนที่แบบว่าดองอ่ะคนที่ดองไว้ว่าเอ้ยพี่เนี่ยตอนนี้ผมมี อ่าตั๋วอยู่สองร้อยสี่สิบ
ยอดคนถือกระบี่ยาวสามฟุต
ผมจะเก็บไว้รอสุ่มลิโป้ผมจะเอาลิโป้
ซัดเซียนที่บรรลุ จะเข้าร่วมแข่งแย่ เรื่องทางโลกได้อย่างไร
คุณต้องคิดนะว่า กิจที่ผ่านมาคุณมีโอกาสได้อันดับหนึ่งแต่คุณไม่เลือกที่จะคว้ามันไว้โอกาสที่จะได้อันดับหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ได้ง่ายๆนะเว้ยแล้วคุณไปรอไอตัวลิปโป้อ่ะ คุณไม่คิดหรอว่าไอไอพวกสายเติมอ่ะมันก็จะสุ่มเอาอันดับหนึ่งเหมือนกันนึกออกปะ เออถ้าเรามีแบบว่า สี่ร้อยตั๋วห้าร้อยตั๋วอันนี้ผมจะไม่เถียงเลยนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไหนคนแบบมันเติมหนักกันอยู่แล้วอ่ะ นึกออกไหมเพราะว่าคนเติมเนี่ยถึงมันจะเสียสามร้อยสี่ร้อยตั๋วมันก็ไม่เสียดายนะเพราะว่าหนึ่งละการที่เราสุ่มตั๋วทองไปอ่ะเราได้เศษมาอยู่แล้วนึกออกไหม เราได้เศษมาอยู่แล้ว อันที่สองเนี่ยคือเราได้อันดับด้วยได้อันดับมันก็จะได้เศษอีกสามร้อยซึ่งโอกาสที่คุณจะโดนแซงสูงมากผมบอกเลย นะถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสที่จะได้อันดับที่หนึ่งถึงแม้ตัวใหม่จะไม่มาให้คุณคว้าไว้เลย ไม่ต้องไปรอสุ่มตัวใหม่เพราะตัวใหม่คนรอมันก็เยอะแล้วสายที่ดองป้ายเหมือนคุณอ่ะมันไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวคนอื่นเขาก็ดองไว้เหมือนกันอันนี้ผมฝากไว้เลยนะครับผมเนาะไม่ต้องรอเปิดได้เปิดไปเลยเปิดก่อนเก่งก่อนนะครับผมรอไปก็นู่นแหละชาติหน้ามันก็ไม่ได้เปิดสักทีเนี่ยอย่างตอนแรก ตอนแรกผมรออ่า ขงเบ้งเดี๋ยวรอขงเบ้งมาผมจะเปิด พอขงเบ้งมาปุ๊บเดี๋ยวผมไปรอกวนอู พอกวนอูมาปุ๊บนะสมมตินะกวนอูมาปุ๊บเดี๋ยวผมไปรอตัวลุงไอ้เหี้ยหนวเกมปิดแล้วมึงยังไม่ได้เปิดเลยโอ้โหพี่ผมผมดองป้ายไว้เนี่ยสองหมื่นป้าย มึงก็ไม่ได้เปิดแล้วแหละถึงตอนนั้นอ่ะกูบอกเลยเนาะ ไม่ต้องไปรอฮะเพื่อนๆคือถ้าถ้าเกิดว่าตั๋วมันได้อันดับหนึ่งเปิดไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้กันด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าเห็นคลิปวิดีโอนี้นะฮะมีประโยชน์ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็แชร์แชร์ลงกลุ่มไว้ด้วยเนาะ
ในกลียุคนี้ มีเพียงตนเท่านั้นที่พึ่งพาได้
ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ นี่เห็นไหมหัวกิวมาออนแล้วฮะคุณสายเบิร์น ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay นะครับผมใครอยากจะเติมเกมราคาถูกนะฮะก็แอดไปเลยนะฮะที่ Powerpay สปอนเซอร์สุดน่ารักของเรานั่นเองลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม